เราจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ หก นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับ สาม กันยายน คู่แรกครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะลีดส์ยูไนเต็ดไป ห้า ประตูต่อสองนะครับและเชลซีก็พลิกล็อกเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นำก่อน สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อสองนะครับส่วนสเปอร์ชนะฟูแล่ม สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็วูฟแฮมตัน ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับชนะชัยชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันครับ แล้วคู่สุดท้ายครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับมาที่คู่แรกครับเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับเมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลสองเม็ดมีแน่ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เอเวอร์ตันก็เล่นได้ดีเกินคาดครับแล้วก็ยันเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสยิงมากมายเหมือนทุกๆนัดที่ผ่านมาครับแต่ว่าจบสกอร์ไม่ค่อยได้ครับในฤดูกาลนี้พิกฟอร์ดจริงๆก็ super save นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีลูกยากให้เซฟอะไรมากมายครับกลายเป็นลิเวอร์พูลเองที่ยิงกันไม่ดีเองนะครับไม่คมเองมากกว่านะครับแล้วก็ทำให้ ต้องเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็จะมีบางจังหวะที่ลิเวอร์พูลก็เกือบจะเสียประตูเหมือนกันแต่ว่า เป็นการล้ำหน้าของโคดี้ไปครับก็เล่นเอาลิเวอร์พูลเกือบแพ้เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ผมไม่ได้ดูครับแต่ว่าโหต้องบอกว่าอีวานโทนี่นี่ฮอตมากๆครับแล้วก็ทำให้เบรนท์ฟอร์ดชนะลีดส์ยูไนเต็ดที่ผลงานยังไม่ดีเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ชนะไปห้าประตูต่อสองนะครับส่วนเชลซีกับเวสต์แฮมครับต้องบอกว่าเวสต์แฮมมีโอกาสนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าก็ โดนเชลซีตามตีเสมอได้ภายไม่ถึงสิบนาทีครับแล้วก็เชลซีมาได้ประตูชัยจากไคฮาแวร์ตจากการที่โค้ชเกป้าได้การติวเข้มก่อนที่จะส่งฮาแวร์ตลงมาสนามครับ และก็ทำให้เชลซีชนะเวสต์แฮมไปสองประตูหนึ่งแต่ว่าก็จะมีจังหวะดราม่าเหมือนกันครับที่เวสต์แฮมตีเสมอ สองสอง ภายในไม่กี่นาทีครับแต่ว่าเป็นการฟาวล์กับเมนดี้นะครับก็เลยทำให้โดนริบประตูคืนครับแล้วก็จบเกมไปเชลซีชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซครับที่เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อวานนี้ครับที่บอกว่าแพทริกวีล่ามีทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับในการทำทีมคริสตัลพาเลซแม้ว่าจะไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์มากมายนะครับแต่เมื่อวานนี้ได้มาพบกับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครสักเท่าไหร่ครับแล้วก็ยันเสมอได้ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่แพ้ให้กับบอร์นมัธไปสามประตูต่อสองครับต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเพราะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมีโอกาสนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับและก็ไม่มีใครคาดคิดครับว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะแพ้ สามสอง ได้ครับเพราะว่าบอร์นมัธเกมนี้ทุกคนมองว่า น่าจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับการเปลี่ยนโค้ชมาใหม่หลังจากที่ปาร์เกอร์โดนปลด ในนัดที่ลิเวอร์พูลถล่มไปเก้าประตูต่อศูนย์ครับและวันนี้โอ้โหบอร์นมัธเก็บสามแต้มแรกได้แล้วนะครับส่วนเกมที่ลอนดอนนะครับสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปสองประตูต่อหนึ่งครับอย่างที่บอกก่อนเกมครับฟูลแลมก็ไม่ได้หมูให้สเปอร์ได้เคี้ยวเหมือนกันครับแต่ว่าสเปอร์ก็ยังคงมีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากกว่าฟูลแลมครับแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับฟูลแลมแม้ว่าจะได้มิโตวิชยิงประตูตีไข่แตกครับแต่ก็ไล่ไม่ทันครับก็สเปอร์ต้องบอกว่าปีนี้ของคอนเต้ก็มาดีจริงๆครับและก็มีโอกาสลุ้น top four และไปถึงลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันครับมาต่อที่คู่ของวูฟแฮมตันนะครับเปิดบ้านชนะ เซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับวูฟแฮมป์ตันหาชัยชนะมาหลายเกมนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ เจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่เพิ่งชนะเชลซีมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับ แต่ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปครับว่าวูฟแฮมป์ตันเกมวันนี้ยังไงก็ต้องชนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ชนะแมตช์นี้ก็ไม่รู้จะไปชนะแมตช์ไหนแล้วครับ เพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันจะเก่งแค่กับทีมใหญ่ครับ แต่ถ้าเจอทีมระดับเดียวๆกันนะครับ และไล่ๆกันเนี่ย ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ และคู่สุดท้ายของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูหนึ่งครับ และเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยิงประตูอีกแล้วครับ แต่ว่าแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอร์ราร์ดก็ยังคงเป็นของแสลงให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ อยู่เช่นเคยครับ แล้วก็ เป็นไบลี่ครับที่ยิงประตูตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็มีจังหวะปัญหาเหมือนกันครับที่ไลน์แมนยกธงล้ำหน้าให้กับคูตินโญ่นะครับทั้งๆที่พอมาดู วี เอ อาร์ ย้อนหลังแล้วเนี่ยมันไม่ล้ำเลยครับโอ้โหก็น่าเสียดายจริงครับเพราะว่าจังหวะนั้นคูตินโญ่เนี่ยสามารถพาบอลและยิงประตูหน้ากรอบเขตโทษและบอลเข้าประตูไปด้วยครับแต่ก็อย่างที่ว่านะครับแอดซันก็ไม่ได้กระโดดเซฟนะครับแต่ว่าลูกที่คูตินโญ่ยิงเนี่ยโหก็เข้ามุมเหมือนกันครับก็จบลงมาแล้วครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับกับ แปด คู่พรีเมียร์ลีกครับและตอนนี้อาร์เซนอลก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ที่ สิบห้า คะแนนครับส่วนที่ สอง เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ สาม เป็นสเปอร์แล้วก็ที่ สี่ ยังคงเป็นไบรตันครับ โดยอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันยังแข่งน้อยกว่าอยู่ หนึ่ง นัดครับและคืนนี้ถ้าแมนยูชนะก็อาจจะขึ้นไปถึงอันดับที่ สี่ ได้เลยแต่ต้องลุ้นให้ไบรตันแพ้ด้วยครับเพราะว่าถ้าหากไบรตัน ชนะขึ้นมาเนี่ยคืนนี้ก็จะคงรั้งที่ สี่ อย่างถาวรแน่นอนครับ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ